สวัสดีครับ ผมครูบอมจาก MindMap Guru นะครับ วันนี้เราก็กลับมา พบกับหนังสือเล่มนี้กันนะครับ นี่นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ ช่องนี้จะเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับการสรุปหนังสือนะครับ ออกมาในรูปแบบของ MindMap ให้อยู่ในกระดาษแผ่นเดียวนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ หรือใครจะเลี้ยงกาแฟผมด้วย Super Thanks ก็สามารถทำได้นะครับ เรามาเริ่มกันนะครับ ก็หลายๆเล่มที่ผมสรุปไปก่อนหน้านี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีพวกแบบ อินโฟกราฟิก มีไดอะแกรมต่างๆเนี่ยประกอบอยู่ค่อนข้างหลายรูปแบบเลยนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ดีมากๆ ที่เขาจะบอกว่าถ้าเราอยากจะนำเสนอหรือว่าจะทำอะไรให้คนอื่นเขาเข้าใจง่ายๆเนี่ยเราควรจะมีแผนภาพติดตัวเราไว้นะครับ เพื่อฝึกในการนำเสนอ แล้วก็ใช้แผนภาพให้ถูกกับเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอด้วยนะครับ เรื่องนี้เล่มนี้มีทั้งหมดอยู่แผนภาพอยู่ 7 ชนิดด้วยกันนะครับเรามาดูซิเล่มนี้ผู้เขียนเป็นใครครับ ผู้เขียนก็คือคุณ ซากุระดะจุนนะครับ คุณซากุระดะจุนเนี่ยก็เป็นนักสร้างสรรค์สื่ออินโฟกราฟิกนะครับของเว็บไซต์ข่าวเศรษฐกิจ NewsPicks นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นโอ้เขาก็ทำหน้าที่ในการแบบรายงานพวกข่าวเศรษฐกิจเนี่ยซึ่งต้องใช้พวกอินโฟกราฟิกเนี่ยจะช่วยให้เขาสามารถสื่อสารแล้วก็จำได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ คนฟังเข้าใจง่ายนะครับจำข้อมูลก็จำได้ง่ายด้วยนะครับ เขาบอกว่าวิธีการสื่อสารที่ดีเนี่ยมันก็คืออย่างนี้ครับ เราใช้รูปทรงมาตรฐานนะครับในการสร้างแผนภาพคือสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมนะครับ มีลูกศรมีเส้นตรงแบบนี้นำมาสร้างความสัมพันธ์กัน ก็จะทำให้คนเนี่ยสามารถเข้าใจสิ่งต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ เรามาดูนะครับว่า 7 รูปแบบในหนังสือเล่มนี้ที่คุณซากุระดะจุนนะครับเขาแนะนำเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนะครับ ผมไม่เห็นภาพรวมกว้างๆก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะในรูปแบบที่1นะครับ รูปแบบที่ 1 เป็นไงครับ เป็นเรื่องของ การแลกเปลี่ยนนะครับ เราจะเห็นว่าผมซูมให้ดูนะครับ รูปแบบที่ 1 คือเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยน keyword สำคัญของเรื่องนี้ก็คือว่ามันคือการสร้างความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นแบบไหนนะครับ รูปแบบที่ 2 คือแบบต้นไม้ทำให้เราเห็นอะไรครับ โครงสร้างของสิ่งต่างๆ ได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ แบบที่ 3 เป็นเรื่องของการคิดแบบเชิงลึกนะครับ มีการแตกประเด็นออกไปแบบนี้ เขาเรียกว่าเราจะต้องทำให้เห็นใจความสำคัญคือประเด็นสำคัญของปัญหาต่างๆนะ เราต้องนำมาโชว์ให้ได้นะครับ เหมาะกับการใช้ไดอะแกรมแบบเชิงลึกแบบนี้นะครับ อันที่ 4 เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบเป็นเมทริกเลย เป็นตารางเปรียบเทียบแบบนี้เราก็เห็นบ่อยเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อันที่ 5 เป็นเรื่องของอะไรครับ โชว์เรื่อง process หรือขั้นตอนการทำงานนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยจาก 1 2 3 4 5 อะไรแบบนี้เป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็อันที่ 6 โอ้อันนี้เราก็เห็นค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการโชว์อะไรครับ concept นะครับ concept ว่าเอ๊ะ 1 2 3 วงกลมที่มันมาทับซ้อนกันเนี่ยมันมีความโดดเด่นมีปัจจัยอะไรมาเกี่ยวข้องบ้างนะครับไอ้แบบนี้เขาเรียกว่า Venn diagram นะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างมีทั้ง2วง3วงแล้วก็หลายๆวงด้วยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเป็นรูปแบบของพีระมิดโอ้พีระมิดนี่น่าจะเห็นบ่อยถ้าใครดูเล่มอื่นๆที่ผมสรุปมานะครับเป็นเรื่องของพันธกิจเป้าหมายอะไรเราก็ใช้พีระมิดนะครับเป็นเรื่องของอะไรครับ knowledge นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ก็ใช้พีระมิดเหมือนกันเพราะนั้น keyword สำคัญของแบบพีระมิดนี่คือใช้ในเรื่องของการโชว์เป้าหมายให้เห็นนะครับเพราะนั้นอันนี้คือภาพรวมของนะครับ7นะครับ7ไดอะแกรมที่ผู้เขียนแนะนำนะครับเราก็จะมาเริ่ม ไปทีละไดอะแกรมกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่ ไดอะแกรมที่1นะครับเป็นไดอะแกรมเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนนะครับเน้นไปเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ มันมี keyword สำคัญอะไรบ้างครับในการที่เราจะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของไดอะแกรมที่เอาไว้แสดงถึงการแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างจะเป็นเรื่องของสินค้าบริการเราให้เขาเขาให้เป็นเงินกลับมาก็ได้วิธีการใช้งานมันมีอยู่3 step ด้วยกันนะครับเนี่ยทุกไดอะแกรมเลยผู้เขียนก็จะสรุปมาเป็น3วิธีการใช้งานนะครับอันที่1คือเราต้องแยกตัวละครให้ได้ตัวละครนี้อาจจะเป็นคนก็ได้เป็นบริษัทก็ได้นะครับ อันที่2คือเราต้องเขียนลูกศรไปทางนู้นทีแล้วก็กลับมาอันหนึ่งเพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ว่าให้อะไรไปได้อะไรกลับมามีความสัมพันธ์อะไรกันนะครับแล้วก็อันที่3คือเขียนสิ่งที่ต้องการแลกเปลี่ยนนะนี้ตัวอย่างนี้แบบเล่นๆหน่อยว่าเป็นให้ขนมไปนะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็ให้มิตรภาพกลับมาเนี่ยครับมันก็จะเป็นได้ทั้งในรูปแบบของตัวเงินที่ไม่ใช่ตัวเงินก็ได้นะครับนี่เป็น concept แบบแรกนะครับที่เรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับเน้นเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเราลองมาดูตัวอย่างการใช้งานกันดูนะครับผมมีตัวอย่างบางอันมาให้ดูด้วยนะครับนี่อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ผมก็สร้างไดอะแกรมนี้ขึ้นมานะครับไดอะแกรมนี้เป็น A แลกเปลี่ยนกับ B นะครับมันเป็นอะไรได้บ้างครับมันอาจจะเป็นในรูปแบบของอะไรครับ <coughs> อาจจะเป็นในรูปแบบของ อันนี้เป็นให้อะไรครับ อันนี้เป็นเรื่องของ สินค้า หรือบริการก็ได้นะครับ นี่ A ให้สินค้าบริการนะครับกับ B B ให้อะไรกลับมาครับ B ก็ให้เป็น เป็นเงินกลับมาแบบนี้นะครับ นี่คือเป็นตัวอย่างหรือถ้าเป็นเรื่องของอะไรครับเป็นรัฐบาลกับประชาชนรัฐบาลให้อะไรครับ บอกว่าให้แบบ สวัสดิการนะครับสวัสดิการที่ดี ประชาชนก็ให้อะไรกลับมาครับก็ให้เป็นเรื่องของเงินอะไรครับ ภาษีกลับมาให้รัฐบาลแบบนี้ครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นเนาะว่า มันคือการสร้างความสัมพันธ์ให้อะไรไปแล้วได้อะไรกลับมาเกิดความสัมพันธ์กันขึ้นมานะครับนั้นเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราลองคิดดูซิว่าถ้าเป็นการแบบเจรจาต่อรองหรือการคุยธุรกิจหรือการสร้างความสัมพันธ์กับใครบางคนเนี่ยลองเอาไดอะแกรมนี้ไปคิดดูครับว่าเราจะให้อะไรเขาดีและเราคาดหวังที่จะได้อะไรกลับมาแล้วเราก็สามารถที่จะเอามาวางกลยุทธ์แบบนี้ได้นะครับนี่เป็นตัวอย่างที่1นะครับตัวอย่างที่1ไดอะแกรมที่1เราผ่านไปแล้ว1ไดอะแกรมนะครับ มาถึงไดอะแกรมที่2นะครับเป็นแบบต้นไม้นะครับต้นไม้มี keyword สำคัญอะไรบ้างนะครับมีหลักการแบบไหนนะครับเราลองมาดูกันนะครับนี่คือเป็นเรื่องของแผนภาพแบบต้นไม้นะครับหรือไดอะแกรมแบบต้นไม้นะครับเป็นการแสดงให้เห็นถึงอะไรครับเป็นภาพรวมของโครงสร้างนะครับแจกแจงออกมาในรูปแบบที่ครบแล้วก็ไม่ทับซ้อนทำเราเห็นการแบบแบ่งแยกได้อย่างชัดเจนนะครับวิธีการใช้งานนะครับอันที่1ก็คือแจกแจงแบ่งส่วนออกเป็นส่วนๆก่อนนะครับเป็น grouping ใหญ่ๆก่อนใช้เงื่อนไขในการแบ่งออกมานะครับจะเป็น 2 3 4 5 6 ก็ได้แล้วแต่ เราจะแบ่งกลุ่มออกมานะครับอันที่2ก็คือเราก็เริ่มจัดกลุ่มนะครับให้เห็นยกตัวอย่างนี้ก็เป็นกลุ่มสีฟ้านะครับสีส้มสีชมพูนะครับแล้วก็แบบที่3ก็คือรวมไว้ในแผนภาพต้นไม้เดียวกันนะครับเราอาจจะไปใช้กระดาษ A4 หรือว่ากระดาษอะไรก็ได้นะครับระดมสมองออกมากันก่อนในทีมเราก็ได้แล้วก็ช่วยกัน brain dump ออกมาก่อนมันอาจจะมาเป็นข้อๆหลังจากนั้นก็ช่วยกันจัดกลุ่มข้อมูลนะครับแล้วก็เอามาแสดงในรูปแบบของโครงสร้างแบบต้นไม้แบบนี้นะครับผมมีตัวอย่างมาให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับเพราะเป็นแผนภาพหนึ่งที่คนใช้กันค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่อันนี้เป็นตัวอย่างแผนภาพแบบต้นไม้นะครับ concept ของมันก็เป็นแบบนี้ครับอาจจะมีหลาย layer อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับถ้ามีหลาย layer หมายความว่ามันก็มีความสัมพันธ์กันค่อนข้างซับซ้อนอยู่นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างมี 1 2 3 นะครับการเอาไปใช้งานถ้าเราเห็นบ่อยๆเลยผมว่าเราน่าจะเห็นอันนี้นะครับที่เป็น organization chart นะครับว่าใครเป็นหัวหน้ามีแผนกอะไรบ้างใครเป็นลูกน้องอะไรแบบนี้นะครับทุกคนอาจจะใส่เรื่องของ contact ติดต่อได้ด้วยนะครับ role and responsibility หน้าที่ความรับผิดชอบก็สามารถที่จะใส่แล้วก็แบ่งแยกได้อย่างชัดเจนนะครับหรือนะครับบางคนก็เอาไปใช้ในเรื่องของการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะครับเช่นอันนี้เป็นเรื่องของการอะไรครับเป็นการทำซอฟต์แวร์นะครับ software development นะครับก็ตั้งต้นขึ้นมา System อะไรมีโปรแกรมอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีโมดูลอะไรบ้างก็ค่อยๆไล่ความคิดออกมาแบบนี้นะครับก็จะทำให้เราทำไมครับสามารถที่จะแบ่งแยกสิ่งต่างๆได้อย่างทำไมครับได้อย่างชัดเจนเลยนะครับตาม concept ของแผนผังแบบต้นไม้แบบนี้นะครับอันนี้ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ แบบที่3นะครับเป็นแบบเชิงลึกนะครับ keyword ของมันคือ ประเด็นสำคัญของปัญหามันคืออะไรนะใช้ค้นหาของสาเหตุของปัญหาต่างๆนะครับเมื่อกี้แบบต้นไม้เน้นในเรื่องของอะไรครับโครงสร้างใช่ไหมอันนี้เน้นมาช่วยในการหาสาเหตุของปัญหาจับประเด็นสำคัญให้ได้นะครับมันมีเรื่องอะไรบ้างเราลองมาดูกันนะครับนี่เขาบอกเลยนะครับว่าทำไมเพราะอะไรนะครับมันแสดงถึงอะไรครับเจาะลึกหาคำตอบในทุกข้อสงสัย วิธีการใช้งานก็ขั้นตอนที่1คือตั้งคำถามว่าทำไมนะครับขั้นตอนที่2ก็คือทำไมครับ ตั้งคำถามบวกหาคำตอบซ้ำๆนะครับพอได้คำตอบมาก็ถามอีกทำไมนะครับเป็นเหมือนแบบถ้าใครเคยใช้แบบ 5 why นะครับก็จะเป็นการถาม why ไป5ครั้งเพื่อให้เราเห็นสาเหตุของปัญหาต่างๆได้ครบทุกมิติเลยนะครับอันที่3ก็คือรวบรวมผลทั้งหมดนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ดูซิว่ามันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเราลองมาดูกันนะครับ ตัวอย่างของ นี่นะครับผังแบบนี้นี่ลักษณะการใช้เห็นไหม นะครับอันนี้ผมก็พยายามไปหามาให้ดูเพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นและเข้าใจมันง่ายๆนะครับและอันนี้เป็นเรื่องของอะไรครับเป็นลักษณะแบบไล่ลงมาเป็นเหตุเป็นผลกันนะครับ top level block แล้วก็มี sub level นะครับ แล้วก็มีไล่ไปเรื่อยๆนะครับลักษณะการใช้งานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หาให้ได้ยกตัวอย่างเช่นทำไมครับ ทำไม บริษัทคู่แข่งเนี่ยเขาถึงขายดีจังเลยนะครับเราก็ถามที่ทำไมนะครับยกตัวอย่างนะครับทำไมบริษัทคู่แข่งเราเนี่ยขายดีจังเลยเราก็เอามาใส่ที่นี่อันนี้เราก็อาจจะใส่เป็นอะไรครับเป็นเหตุผลที่1เพราะว่าโอ้ราคาถูก ราคาถูกนะครับอันที่2ครับ การตลาดเขาดีนะครับอันที่3คืออะไรครับเขามีของแถมอะไรแบบนี้นะครับพอเราถามแบบนี้เราก็ถามอีกทำไมเขาถึงราคาถูกนี่เราก็ใส่มาเรื่อยๆแบบนี้นะครับการตลาดเขาดีทำไมการตลาดเขาดีอะไรแบบนี้เราก็ไล่หาสาเหตุไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเราถามได้ลึกพอเราก็รวบรวมสาเหตุเหล่านี้นะครับแล้วก็เอามาคิดวิเคราะห์หา solution ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอะไรครับเป็นเรื่องของนี่นะครับการหาสาเหตุหาประเด็นสำคัญให้เจอนะครับสำหรับเรื่องนี้ ไดอะแกรมที่4นะครับเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับก็จะเป็นแกน x แกน y ตัดกันและเราก็ให้เงื่อนไขไปนะครับแบบนี้ keyword สำคัญของเรื่องนี้คือทำให้เรารู้ตำแหน่งนะครับว่าเราอยู่ณจุดไหนนะครับเราลองมาดูวิธีการใช้งานดูนะครับวิธีการใช้งานอันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นนะครับว่า เป็นการเปรียบเทียบข้อมูลในแนว x แนว y วิธีการใช้คือกำหนด แกน y กับกำหนดแกน x ด้วยเงื่อนไขหรือปัจจัยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในนี้แกน y เป็นคุณภาพ แกน x เป็นเรื่องของราคานะครับ แล้วก็วาด ระบุตำแหน่งของสิ่งที่เราอยากเปรียบเทียบ เช่น Product A กับ B ควรจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนแบบนี้นะครับ นี่ถ้าเราต้องจับตำแหน่งให้ได้นะว่าเวลาจะเปรียบเทียบนะ A อยู่ในคุณภาพที่สูงแล้วราคาก็สูงด้วย ส่วน B เนี่ยคุณภาพไม่ค่อยสูงมาก แล้วก็ราคาถูกกว่าแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการเปรียบเทียบได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับเราลองมาดูตัวอย่างนะครับ เราเจอบ่อยนะครับไอ้ที่เป็นเมทริกแบบ 4 แกนแบบนี้นะครับผมยกตัวอย่างให้ดูอันนี้นะครับ นี่เป็นวิธีการนะครับ เวลาเราจะอยากหาตำแหน่งว่าเราอยู่ณตรงไหนเปรียบเทียบกับใคร หรือจะเปรียบเทียบได้หลาย Product นะครับ เราควรใช้เมทริกแบบนี้ช่วยนะครับ แล้วก็สร้างเงื่อนไขขึ้นมานะครับ นี่อันนี้เป็นเรื่องของอะไรครับ overall marketing performance นะครับ ด้านนี้ก็เป็น revenue นะครับ ด้านแกน y นะครับ แล้วก็ด้าน แกน x เป็นเรื่องของ expense นะครับ เป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เปรียบเทียบกันนะว่าอยู่ณตำแหน่งไหนนะครับ ใช้ได้ทุกเรื่องเลยนะ เรากำหนดเงื่อนไขแกน x แกน y ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็พอตขึ้นมาว่าสิ่งที่เราอยากจะดูเปรียบเทียบเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ นะมี high กับ low อะไรครับ high engagement กับอะไรครับ low นะครับแกน y เป็น engagement แกน x เป็นเรื่องของ reach นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของแคมเปญต่างๆนะครับ เราดูซิว่าเอ๊ะพอตออกมาแล้วมันอยู่ที่ตำแหน่งไหน เราจะได้เอาไปวิเคราะห์ แล้วก็สามารถที่จะหา solution ต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ keyword สำคัญของเรื่องนี้อยู่ที่ไหนครับ ตำแหน่งเราต้องเห็นตำแหน่งให้ชัดเจนนะครับ เราจะได้เปรียบเทียบได้นะครับนี่เป็นเรื่องของนะครับตัวอย่างของแบบที่ 4 นะครับ ครับมาถึงในแบบที่ 5 นะครับไดอะแกรมแบบที่ 5 นะครับเป็นเรื่องของการโชว์ขั้นตอนนะครับ process กระบวนการต่างๆนะครับ อันนี้เน้นเรื่องโชว์ขั้นตอนการทำงานเลยนะครับ โชว์แบบไหนบ้างเราลองมาดูกันนะครับ นี่เลยนะครับเขาบอกว่าแบบนี้แสดงขั้นตอนการทำงานตั้งแต่ นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่กำหนดเป้าหมายเลยนะครับ วิธีการใช้งานก็คือ 1 เราพิจารณาขั้นตอนทั้งหมดก่อนนะครับ 2 ก็แล้วก็เรียงลำดับบวกคำอธิบายนะครับ ว่าแต่ละขั้นตอนมีคำอธิบายอะไรบ้างนะครับ และอันที่ 3 ก็คือ ขัดเกลาคำอธิบายให้มันกระชับและก็เข้าใจง่ายนะครับ นี่คือเรียงลำดับให้ดีนะ มองขั้นตอนให้ออกอันนี้นะครับ เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็ใช้เยอะเลย ถ้าเป็นเรื่องของกระบวนการการทำงานขั้นตอน process เนี่ย ผมว่าแผนผังแบบนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ที่เขาบอกว่านี่เห็นไหมเราเริ่มตั้งแต่ design plan build test และก็ evaluate นะครับ ในแต่ละ process เรามี keyword อะไรสำคัญเราก็ใส่ไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของอะไรครับนี่เป็น phase ก็ได้ phase 1 2 3 4 5 มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราก็ใส่คำอธิบายไปนะครับ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ มีหลายรูปแบบเลยเราสามารถดีไซน์ได้ อันนี้ก็เป็นประยุกต์เหมือนเป็นไทม์ไลน์แล้วก็มีรายละเอียดนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงสุดท้ายแบบนี้นะครับ ผมว่ามันง่ายขึ้นเยอะนะครับ ตอนนี้เรามีอย่างโปรแกรมพวก Canva อะไรพวกนี้ที่มี template พร้อมใช้อยู่แล้วเนี่ยเราสามารถเอามาประยุกต์ apply แล้วก็ใช้แบบนี้ได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของโชว์เรื่องของกระบวนการให้เห็นชัดเจนนะครับ แบบที่ 6 นะครับ เป็นแผนผังหรือเป็นไดอะแกรมแบบที่เป็นวงกลมมาซ้อนทับกันนะครับ แบบนี้เกิดจากนักคณิตศาสตร์ที่ชื่อเวนนะครับ เขาก็เลยตั้งชื่อแผนผังนี้ว่าเป็น Venn diagram นะครับ เกิดจากการแบบเอาวงกลมมาซ้อนทับ intersect กันแบบนี้นะครับ ก็เน้นในเรื่องของการโชว์ concept นะครับนะเรามาดูกันนะครับว่าเขาโชว์ concept แบบไหนนะครับนี่นะครับ จับ concept ให้ได้นะครับ เวลาเรามีวงกลมแต่ละวงเนี่ยมันคือการเน้นเรื่องของจุดเด่นสินค้าหรือบริการแบบนี้นะครับ อันที่ 1 คือพิจารณาปัจจัยร่วมนะครับ ตอนแรกมันก็เป็นวงกลมแต่ละวงเนี่ย จะมีแต่ละวงก็คือการกำหนดปัจจัย ถ้ามี 2 ปัจจัยก็มี 2 วง มี 3 ปัจจัยก็มี 3 วง แล้วก็เอามา intersect กันแบบนี้นะครับ เป็นขั้นตอนที่ 1 พิจารณาปัจจัยร่วม ขั้นตอนที่ 2 เขียนวงกลมเนื้อหาขึ้นมา ขั้นที่ 3 ก็คือซ้อนวงกลมกันนะครับ พวกนี้มี template ที่พร้อมใช้อยู่แล้ว เราสามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับ ช่วยให้เราคิดได้ง่ายขึ้นนะครับ เราลองมาดูนะครับว่า Venn diagram ช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ มีใช้ตั้งแต่ 2 วง 3 วง แล้วก็หลาย ๆ วงก็ยังมีเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แบบนี้เป็นแบบอะไรครับ เริ่มต้นจากแบบ 2 วงก่อนนะครับนี่นะครับ 2 วง ตรงกลางที่มัน intersect กันเนี่ยก็จะเป็นจุดร่วมที่ดีเวลาเราพิจารณาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงเนี้ยนี่คือ เป็นจุดร่วมที่ดีที่เราสามารถยิงปืนนัดเดียวได้นก 2 ตัวเลยแบบนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับ แบบ 3 อันแบบนี้ล่ะโอ้แบบ 3 อันแบบนี้ก็จะยิ่งดีเข้าไปกันใหญ่เลยครับ ตรงกลางตรงนี้คือดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นจุดร่วมของทุกปัจจัยรวมกันนะเป็นแบบดีที่สุดเลยนะ ตรงนี้นะครับ เวลาเรานึกอะไรก็แล้วแต่กลุ่มเป้าหมายเราก็จะชัดมากถ้าเรากำหนดแบบนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นแบบ 3 วงนะครับ อันที่ 4 วงก็มีนะครับนี่โอ้โห4วงมันก็จะเริ่มแบบทับซ้อนกันมากขึ้นนะครับทำให้เราแบบอาจจะเขียนยากนิดนึง แต่ถ้าไปเอา template มาใช้เลยก็พอจะช่วยได้นะครับทำให้เราคิดเรื่องซับซ้อนได้ค่อนข้างดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีที่แบบโอ้โหมีแบบหลาย ๆ แบบ intersect กันแบบนี้ค่อนข้างแบบซับซ้อนเลยนะครับ โดยส่วนตัวก็ใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นของ 3 อันนะครับ 3 อัน 4 อันก็ไม่ค่อยได้ใช้ อันนี้เผื่อใครมีปัจจัยมีจุดเด่นของ Product เราเยอะๆ เราอยากจะหากลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนนะครับ เราก็สามารถใช้ Venn diagram ตัวนี้เป็นตัวช่วยให้ได้นะครับ จุดเด่นของ Venn diagram นี่คืออะไรครับนะเป็นเรื่องของปัจจัยจุดเด่นต่างๆนะครับ มาถึงแผนภาพสุดท้ายนะครับไดอะแกรมสุดท้ายที่เป็นแบบรูปแบบสามเหลี่ยมพีระมิดแบบนี้นะครับ keyword ของเขาคือเรื่องของอะไรครับเป้าหมายนะครับเขาก็จะแบ่ง แต่ละเรื่องนะครับออกมาค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับอันนี้น่าจะเห็นบ่อยนะครับตอนที่โชว์อาจจะมีเรื่องพันธกิจนะครับของเราว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ vision mission อะไรแบบนี้นะครับก็วิธีการใช้งานของเขาบอกว่าทำไมครับมันแสดงความแตกต่างของระดับความสัมพันธ์ในแนวดิ่งนะครับนะไล่จาก top down บางคนก็ใช้แบบ กับสามเหลี่ยมก็มีเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับอันที่1คือมีกี่ขั้นตอนมีกี่ขั้นตอนก็คือการแบ่งผมแบ่งสีไว้ให้ดูแบบนี้ก็มีเท่าไหร่ครับมี4ขั้นตอนใช่ไหมครับ step ของการใช้ก็คือเราก็จะใช้สามเหลี่ยมอันนี้แล้วก็ใส่เนื้อหาย่อๆไปนะครับขั้นตอนที่2นะขั้นตอนที่3ก็คืออธิบายเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับเป็นแบบไหนเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ <coughs> นี่เลยนะครับมีตัวอย่างให้ดู <coughs> อันนี้เป็นเรื่องของการวาง กลยุทธ์ใช่ไหมเขาก็เริ่มตั้งแต่เท่าไหร่ครับ Vision นะครับแบบนี้ก็จะมีเท่าไหร่ครับ1 2 3 4 5 6ของเขามี6ขั้นตอนเลยนะเริ่มจาก Vision ไล่ลงมาจนถึง Action Plan แบบนี้เลยนะครับแล้วตรงนี้ก็มีพวกคำอธิบายมาอธิบายอยู่ด้วยเห็นไหมครับเนี่ยแต่ละอันก็มีคำอธิบายอยู่ด้วย นี่คือวิธีการใช้งานแบบนี้นะครับตัวอย่างอันอื่นเป็นไงบ้างนะครับเป็นเรื่องของอะไรครับนี่เป็นเรื่องของอันนี้แบ่งแค่3นะครับแบ่งเป็น1 2 3ให้เห็นภาพรวมชัดๆนะครับเป้าหมาย goal ของบริษัทนะครับ แล้วก็มี marketing goal นะครับแล้วก็มี campaign goal แล้วก็มีอะไรครับ analytic goal แบบนี้แบ่งแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราต้องการให้เห็นมุมมองเป้าหมายของเราในเรื่องแบบไหนนะครับหรือบางครั้งนี่เขาก็ใช้ในการกลับหัวแบบนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอะไรครับ Sales Funnel นะครับเป็น Case Study ต่างๆนะครับ นี่นะครับเป็นตัวอย่างนะครับการใช้ที่เป็นแบบสามเหลี่ยมหรือพีระมิดแบบนี้นะครับ ก็เป็นแบบสุดท้ายเนาะชอบแบบไหนก็ลองใช้งานกันดูนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับแผนภาพทั้ง7ชนิดนะครับเคยใช้แบบไหนกันบ้างนะครับใครที่ยังไม่เคยใช้ในรูปแบบไหนเนี่ยวิธีการก็คือเราต้องดูก่อนว่าวัตถุประสงค์ของการนำเสนอของเราเป็นแบบไหนนะครับเราก็ประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับการนำเสนอของเรานะครับผมว่าเวลาเรานำเสนออะไรที่มันเป็นแผนภาพแบบนี้มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเข้าใจได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับก็ต้องลองฝึกลองใช้กันดูนะครับเหมือนเดิมที่บอกว่าใน Canva ตอนนี้มันมี พวกเทมเพลตพร้อมใช้พวกนี้ค่อนข้างสะดวกมากนะครับเราสามารถเอามา edit ได้เนี่ยผมว่ามันทำให้เราสามารถที่จะเป็นคนที่สื่อสารกับคนอื่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับก็นะครับจบไปแล้วนะครับแล้วขอให้ทุกคนนะครับได้ลองเอาไปใช้แล้วก็เป็นคนที่สื่อสารแล้วก็พูดคนอื่นเข้าใจได้ง่ายนะครับแล้วพบกันในเล่มต่อไปนะครับสวัสดีครับ